หนังสือพ่อรวยสอนลูกนี่เรียกได้ว่าเป็นหนังสือขายดีตลอดกาลเลยนะทั้งในไทยและก็ทั่วโลกขายดีจนแบบ <laughs> แทบจะมีลัทธิเป็นของตัวเองเลยมีคนรวมตัวกันแล้วก็พูดคุยแล้วก็เผยแพร่คำสอนของพ่อรวยก็คือเหมือนเป็นแบบศาสนาพ่อรวยสอนลูกอะไรแบบนี้แต่มันก็ดีจริงๆนะมันเป็นหนังสือที่ดีแล้วก็เนื้อหาข้างในเนี่ยก็ดีมากๆเลยถือว่าเปิดโลกผมมากๆและพ่อรวยสอนลูกเนี่ยก็เป็นหนังสือเล่มแรกที่ผมอ่านตอนที่เข้าสู่วงการการเงินตอนที่เริ่มสนใจการเงินเริ่มสนใจธุรกิจผมก็อ่านพ่อรวยสอนลูกเนี่ยแหละครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมไม่ได้อ่านเป็นเล่มนะครับผมฟังเป็นหนังสือเสียงแล้วก็ชอบมากๆก็เลยไปซื้อหนังสือเป็นเล่มมานั่งอ่านต่อจะได้ขีดเขียนจดลงไปได้หนังสือเล่มนี้นะครับเป็นเล่มที่ปูพื้นฐานได้ดีมากๆนะครับผมปลูก mindset เกี่ยวกับเศรษฐีให้เราคิดแบบเศรษฐีทำแบบเศรษฐีมองโลกแบบคนรวยเข้าใจว่าเงินทำงานยังไงเงินได้มายังไงจะต่อยอดเงินได้ยังไงทรัพย์สินหนี้สินคืออะไรคนเราทำงานไปทำไมและจะรวยได้ยังไงคือครบหมดเลยครับเล่มนี้ครบจริงๆแต่อย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยที่ต้องเกริ่นก่อนจะเข้าเรื่องก็คือคนเรามักจะตั้งเป้าหมายว่าอยากรวยแต่พ่อรวยเขาบอกว่าจริงๆแล้วคำว่ารวยหรือคำว่า rich เนี่ยยังไม่ดีที่สุดแต่เป้าหมายทางการเงินที่ดีจริงก็คือเราต้องมั่งคั่งต่างหากหรือว่า wealthy เพราะว่ารวยเนี่ยมันแค่หมายถึงว่าเราอยากมีเงินเยอะแต่ถ้าเราใช้เงินไปเรื่อยๆหรือว่าเราหยุดทำงานไม่มีรายได้เข้ามาเนี่ยสักวันหนึ่งเงินเราก็อาจจะหมดได้หมายความว่าเรามีเงินเยอะแต่เราหยุดทำงานไม่ได้แต่คำว่ามั่งคั่งเนี่ยไม่ได้หมายความแค่ว่าเราต้องมีเงินถ้าเรามีความมั่งคั่งหมายความว่าเราสามารถมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆมีเงินเรื่อยๆแล้วก็รวยขึ้นเรื่อยๆถึงแม้เราจะหยุดทำงานแล้วหรือไม่ก็เป็นตอนที่เราไม่ได้ทำงานเนี่ยเช่นตอนนอนหลับหรือว่าตอนไปเที่ยวเพราะฉะนั้นการตั้งเป้าหมายให้เรามั่งคั่งเนี่ยเป็นเป้าหมายที่ดีกว่ามากๆเลยในคลิปนี้ผมจะมาสรุปบทเรียนหลักๆจากหนังสือพ่อรวยสอนลูกซึ่งเป็นแก่นหลักที่ไม่ใช่แค่ว่าจะทำให้เรารวยแต่ทำให้เรามั่งคั่งด้วยข้อที่หนึ่งนะครับสร้างธุรกิจคือเขาก็หมายถึงให้เราทุกคนเนี่ยทำธุรกิจส่วนตัวสร้างธุรกิจขึ้นมาแหละแต่เอาจริงพอผมอ่านมาหลายครั้งเริ่มอ่านจากหลายที่เอาความรู้มารวมกันทำให้ผมพอจะช่วยบอกคุณได้ว่าจริงๆเราไม่จำเป็นต้องมีธุรกิจส่วนตัวขนาดนั้นก็ได้หรือจะทำงานประจำไปก็ไม่มีอะไรผิดเพราะแก่นหลักของหัวข้อนี้ที่สำคัญกว่าการลาออกมาทำธุรกิจคือการสร้าง mindset แบบนายจ้างสร้างความคิดแบบผู้ประกอบการต่างหากซึ่งวิธีที่ดีที่สุดในการสร้าง mindset แบบผู้ประกอบการเนี่ยก็คือการสร้างอะไรสักอย่างขึ้นมาเป็นของตัวเองทีนี้ที่พ่อรวยเขาพูดในเล่มว่าให้ทำธุรกิจเนี่ยถ้าใครเคยอ่านก็จะพอรู้ว่าคนเขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกเนี่ยโรเบิร์ตเนี่ยเขาคลั่งการสะสมสินทรัพย์มากๆครับทุกการกระทำเกี่ยวกับเงินของเขาคือการสะสมสินทรัพย์ให้มากขึ้นเรื่อยๆซึ่งธุรกิจเนี่ยมันก็คือสินทรัพย์อย่างหนึ่งเขาก็เลยบอกเราว่าให้เราไปทำธุรกิจแต่พอพูดถึงคำว่าธุรกิจเนี่ยภาพในหัวของใครหลายคนอาจจะดูยิ่งใหญ่มากเลยโหมันดูไกลเกินเอื้อมจังเลยต้องไปเปิดแบรนด์ต้องไปเปิดร้านอาหารต้องไปผลิตของขายจ้างโรงงานมันใช้ต้นทุนเยอะมากเลยมันยากมากๆเลยธุรกิจอะไรแบบนี้มันใช้เวลาเยอะใช้เงินเยอะถ้าไม่ลาออกจากงานประจำเนี่ยไม่มีทางมาทำได้แน่นอนเพราะฉะนั้นในหัวข้อนี้ผมเลยขอเปลี่ยนคำพูดนิดนึงจากสร้างธุรกิจให้เป็นการสร้างอะไรสักอย่างขึ้นมาเป็นของตัวเองพอเป็นแบบนี้มันฟังดูมีกำลังใจมากกว่านิดนึงในความคิดผมนะเพราะการที่คุณทำงานประจำเนี่ยมันคือการที่คุณทำงานให้คนอื่นถ้าธุรกิจคือสินทรัพย์การทำงานประจำคือการที่คุณสร้างสินทรัพย์ให้คนอื่นแต่มันก็ไม่ผิดการทำงานประจำเราได้ผลตอบแทนมาเป็นเงินซึ่งเราก็สามารถเอาเงินไปต่อยอดเป็นสินทรัพย์อย่างอื่นได้เหมือนกันแต่ทีนี้ประเด็นคือถ้าเราอยากมี mindset แบบผู้ประกอบการเนี่ยระหว่างที่ทำงานประจำเราสามารถสร้างอะไรขึ้นมาเป็นของตัวเองได้เหมือนกันและก็ทำควบคู่กันไปแล้วสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยแหละครับคือทรัพย์สินคือธุรกิจของเราลองไปรับงานฟรีแลนซ์ทำลองหาของมาขายใน TikTok หลังเลิกงาน ยิ่งช่วงดึกๆเนี่ยคนซื้อเยอะเลย ลองทำ YouTube ลองทำเพจ Facebook ไหมทั้งหมดที่พูดมานะครับคือการสร้างอะไรขึ้นมาเป็นของตัวเองมันคือทรัพย์สินมันคือการทำงานให้ตัวเอง แล้วสิ่งเหล่านี้มันทำเงินเพิ่มให้กับเรา แล้วก็ยังสร้าง mindset ของผู้ประกอบการให้กับเราด้วย เพราะคุณต้องวางแผนเอง คุณต้องจัดเวลาเอง คุณต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นการทำอะไรแบบนี้ควบคู่กับการทำงานประจำเนี่ยมันทำให้คุณได้ mindset แบบผู้ประกอบการหรือว่าได้ mindset แบบนักธุรกิจขึ้นมา มันไม่มีใครมาคอยชี้นิ้วสั่งเหมือนคุณทำงานประจำไม่มีใครมาคอยบอกว่าคุณต้องทำอะไร ต้องเข้างานกี่โมงเลิกงานกี่โมงเหมือนตอนที่คุณทำงาน มันต้องจัดการด้วยตัวเองทุกอย่าง ทักษะแบบเนี้ยประสบการณ์แบบเนี้ยคือสิ่งที่สำคัญที่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องสร้างอะไรขึ้นมาเป็นของตัวเอง มันจะช่วยดึงให้เราหลุดออกจากแนวคิดแบบลูกจ้าง และทำให้เรามีแนวคิดแบบผู้ประกอบการแบบที่พ่อรวยเขาอยากให้เรามี โดยที่เราไม่จำเป็นต้องลาออกจากงานมาลงทุนตู้มหาอะไรใหญ่โตทำเปิดร้านอาหารเปิดร้านกาแฟทันทีเลยก็ได้ เราหาอะไรทำควบคู่กันไปฟรีแลนซ์ก็ทำควบคู่กับทำงานประจำได้ YouTube ก็ควบคู่กับทำงานประจำได้ไลฟ์ขายของก็ควบคู่กับการทำงานประจำได้ และนอกจากการทำแบบนี้จะทำให้ธุรกิจคุณดีขึ้นแล้ว มันจะทำให้งานประจำของคุณดีขึ้นด้วยครับ เพราะพอเรามีความคิดแบบผู้ประกอบการเนี่ย เวลาเราทำงานประจำเวลาคนสั่งงานอะไรเรามา เราก็จะมองงานมองธุรกิจแบบผู้ประกอบการ แทนที่เราจะทำงานโดยแค่คิดว่านายจ้างสั่งให้เราทำอะไร เราจะวิเคราะห์เก่งขึ้นว่าธุรกิจเนี้ยต้องการอะไร เราจะคิดแทนเขาได้มากขึ้น แล้วก็ทำงานได้ดีขึ้น ตอบโจทย์ได้มากขึ้น มีโอกาสเติบโตในหน้าที่การงานมากขึ้น เพราะฉะนั้นนอกจากการสร้างอะไรเป็นของตัวเองจะทำให้คุณมีรายได้เสริมและก็รวยขึ้นแล้ว ยังทำให้คุณเติบโตในหน้าที่การงานและมีรายได้หลักเพิ่มขึ้นอีก แล้วถ้าวันหนึ่งรายได้เสริมของคุณมันเติบโตขึ้นมากๆ คุณก็อาจจะลาออกมาทำของตัวเองเต็มตัว แล้วก็ต่อยอดเติบโตเป็นธุรกิจยิ่งใหญ่ได้ นี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมพ่อรวยถึงบอกให้คุณสร้างธุรกิจ หรือถ้าในภาษาของผมก็คือสร้างอะไรขึ้นมาเป็นของตัวเองสักอย่าง ข้อที่สองนะครับ หาความรู้ทางการเงิน ต่อให้คุณหาเงินได้เยอะ แต่ไม่รู้จะทำยังไงกับเงินเหล่านั้นเนี่ย คุณก็จะไม่มีวันรวยหรือว่ารวยได้ช้ามากๆ เพราะคุณได้เงินมาคุณก็ใช้ไป เดี๋ยววันนึงมันก็ได้ใช้จนหมด แล้วคุณต้องทำงานหาเงินใหม่ เงินหมดก็ต้องหาเงิน ไม่ทำงานก็ไม่มีเงิน แล้วก็ไม่ได้พักสักทีก็เหนื่อยอยู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นนอกจากหาเงินแล้วคุณต้องหาความรู้ทางการเงินด้วย เอาเงินที่ได้มาเนี่ยไปลงทุนในความรู้อย่างสม่ำเสมอ ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการหาเงิน ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการต่อยอดเงิน สินทรัพย์แต่ละประเภทมีอะไรบ้าง ต่างกันยังไง ลงทุนยังไง เริ่มต้นยังไง การลงทุนแบบไหนเหมาะกับเรา ความเสี่ยงที่เรารับได้เป็นแบบไหน การจัดงบการเงิน การอ่านงบการเงินเป็นยังไง แล้วก็อีกเยอะแยะเลยครับ ซื้อบ้านต้องดูอะไรบ้าง สินเชื่อต่างกันยังไง วางแผนเกษียณ วางแผนมีลูกโหทุกอย่างในชีวิตเนี่ย ทุกการกระทำมันใช้ความรู้เรื่องการเงินหมดเลยครับ ทั้งหมดที่พูดมาเมื่อกี้คือคำถามเรื่องการเงินที่คุณต้องตอบให้ได้ให้หมด แล้ววิธีที่จะตอบคำถามพวกนี้ให้ได้คือการหาความรู้ด้านการเงินนี่แหละ เอาเงินไปซื้อหนังสือมาอ่าน ซื้อคอร์สมาเรียน เปิดคลิป YouTube ที่เป็นความรู้ดูบ้าง พอได้ความรู้ได้ตัวอย่างลองนำไปใช้จริง ลองไปเจ๊งจริง ลองไปขาดทุนจริงๆ หาประสบการณ์หาความรู้มา และความรู้พวกนี้มันจะช่วยคุณตัดสินใจเรื่องต่างๆด้านการเงินได้ดีขึ้นมากๆ และพอคุณตัดสินใจด้านการเงินได้ดี คุณก็จะไปถึงเป้าหมายทางการเงินในอนาคตได้ไวขึ้นมากๆเช่นกัน ข้อที่สามนะครับ เข้าใจความต่างระหว่างทรัพย์สินกับหนี้สิน ประโยคนึงที่เราจะได้อ่านบ่อยๆในหนังสือก็คือ คนส่วนมากซื้อบ้านโดยเข้าใจว่าบ้านคือทรัพย์สิน แต่จริงๆแล้วมันคือหนี้สิน และประโยคนี้นี่แหละครับทำให้เกิดการถกเถียงมากมายเลยมีวิดีโอมีบทความอะไรเถียงกันมากมายว่าบ้านเป็นทรัพย์สินหรือหนี้สินกันแน่ บางคนซื้อบ้านมาผ่อนแล้วก็ผ่อนไปทุกเดือนแล้วก็บอกว่าผ่อนไปเถอะยังไงมันก็เป็นทรัพย์สินของเรา แต่จริงๆแล้วไอ้ข้อถกเถียงพวกนี้มันไม่มีวันจบสิ้นหรอกครับเพราะว่าบ้านเนี่ยมันเป็นได้ทั้งทรัพย์สินและหนี้สิน รถยนต์ก็เป็นได้ทั้งทรัพย์สินและหนี้สิน เพราะสิ่งที่แบ่งแยกจริงๆว่าอะไรคือทรัพย์สินอะไรคือหนี้สินเนี่ยคือมันเอาเงินออกจากกระเป๋าเรา หรือเอาเงินเข้ามาในกระเป๋าเราเพราะทรัพย์สินนะครับคือสิ่งที่เอาเงินเข้ามาในกระเป๋าเราส่วนหนี้สินคือสิ่งที่เอาเงินออกไปจากกระเป๋าเราอย่างเช่นการผ่อนบ้านเนี่ยจริงๆมันคือหนี้สินไม่ใช่ทรัพย์สินเนาะเพราะว่าเราเสียเงินไปให้มันทุกเดือนจนกว่าจะผ่อนหมดเนี่ยมันจะเป็นหนี้สินพอเราผ่อนหมดแล้วมันถึงจะเป็นทรัพย์สินของเราเต็มๆแต่ถ้าเกิดเรากู้ซื้อบ้านและเอาบ้านไปปล่อยเช่าแล้วเก็บค่าเช่าได้มากกว่าค่าผ่อนทุกเดือนเนี่ยอย่างเช่นเราผ่อนบ้านเดือนละ หมื่นสี่พัน แล้วก็ปล่อยเช่าได้เดือนละ หมื่นห้าพัน อ่ะเรามีกำไร หนึ่งพัน บาททุกเดือน หนึ่งพัน บาทเนี่ยก็เข้ามาในกระเป๋าเราทุกเดือนหมายความว่าการมีบ้านหลังนี้ทำให้เรารวยขึ้นเดือนละ หนึ่งพัน บาทมันเอาเงินเข้ามาในกระเป๋าเราแบบเนี้ยบ้านหลังนั้นคือทรัพย์สินทันใช่ไหมครับสมมติเราซื้อรถมาคันนึงแล้วผ่อนทุกเดือนโดยที่เรามีรายได้เท่าเดิมแค่มีรถขับแบบเนี้ยรถคันนี้ก็คือหนี้สินแต่ถ้าเราเอารถไปขับ Grab แล้วหาเงินได้เพิ่มเดือนละหมื่นโดยที่ค่าผ่อนรถเดือนละ เจ็ดพัน กำไร สามพัน บาทเนาะรถคันนี้ก็เอาเงินเข้ามาในกระเป๋าเราเดือนละ สามพัน บาทอันเนี้ยคือทรัพย์สินเพราะว่าการมีรถคันนี้ทำให้เรามีเงินมากขึ้นหรือผมอาจจะไปซื้อคอนโดสักห้องอยู่และก่อนจะมีคอนโดเนี่ยผมทำคลิปได้แค่สัปดาห์ละคลิปเพราะว่าบ้านเสียงดังตลอดเวลาไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิปไม่ค่อยมีสมาธิทำงานแต่พออยู่คอนโดผมอัดคลิปได้สัปดาห์ละสองคลิปรายได้เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าสมมติผมผ่อนคอนโดเดือนละ แปดพัน แต่ว่ารายได้จาก YouTube เพิ่มขึ้นเดือนละหมื่นก็มีกำไร สองพัน แบบนี้คอนโดหลังนี้ก็จะเป็นทรัพย์สินไม่ใช่หนี้สินเพราะมันเอาเงินเข้ามาในกระเป๋าผมเดือนละ สองพัน แค่นี้เลยครับวิธีแบ่งแยกง่ายๆถ้ามันเอาเงินเข้ามาในกระเป๋าเราทำให้เรารวยขึ้นมันคือทรัพย์สินแต่ถ้ามันเอาเงินออกไปจากกระเป๋าเราทำให้เราจนลงทุกเดือนมันคือหนี้สินแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ควรซื้อบ้านไม่ควรมีหนี้สินอะไรอย่างนี้นะมันก็อยู่ที่ความพอใจความไหวที่เราจะแบกรับภาระหนี้สินนั้นได้แค่อย่าเข้าใจผิดไปมองมันว่าเป็นทรัพย์สินก็พอถ้าเราซื้อบ้านเพื่อจะอยู่ซื้อรถเพื่อจะขับแล้วเราผ่อนไหวอ่ะก็จัดการตัวเองไปถ้าเรายังเข้าใจจริงๆว่ามันคือหนี้สินนะไม่ใช่ทรัพย์สินแล้วก็เต็มใจที่จะผ่อนมันนะก็ไม่มีใครมาบังคับคุณสาเหตุที่พ่อรวยเขาอยากให้แยกสองอย่างนี้ให้ออกครับเพราะว่าพ่อรวยเนี่ยเขาใช้เทคนิคในการให้ทรัพย์สินเนี่ยผ่อนหนี้ให้ยกตัวอย่างนะสมมติเขามีบ้านปล่อยเช่าสี่หลังใช่ไหมที่บ้านปล่อยเช่าทั้งสี่หลังเนี่ยเก็บค่าเช่าได้มากกว่าค่าผ่อนหลังละ สองพัน บาทอ่ะบ้านสี่หลังนี้คือทรัพย์สินใช่ไหมเพราะว่าค่าเช่ามันมากกว่าค่าผ่อนเก็บค่าเช่าได้หลังละ สองพัน ต่อเดือนสี่หลังก็มีค่าเช่า แปดพัน ต่อเดือนเข้ามาในกระเป๋าแล้วเขาก็ไปกู้ซื้อบ้านอีกหลังนึงซึ่งบ้านหลังเนี้ยเอาไว้อยู่ก็คือหนี้สินใช่ไหมหลังเนี้ยผ่อนเดือนละ แปดพัน เขาก็เงิน แปดพัน จากทรัพย์สินสี่หลังนั้นนะที่ได้ค่าเช่ามาเนี่ยมาจ่ายค่าผ่อนของบ้านหลังนี้ที่เพิ่งซื้อมาเดือนละ แปดพัน บาทพอเราแยกออกระหว่างทรัพย์สินกับหนี้สินเนี่ยเราจะคิดเทคนิคอะไรแบบนี้ขึ้นมาได้เนอะใช่ไหมให้ทรัพย์สินช่วยผ่อนหนี้ให้เราก็ไม่ต้องเหนื่อยเจียดเงินรายเดือนเนี่ยไปผ่อนหนี้แล้วก็มีเงินใช้น้อยลงก็เหมือนกับว่าบ้านหลังเนี้ยที่ซื้อมาใหม่เนี่ยอยู่ฟรีเพราะว่าทรัพย์สินคอยจ่ายให้อันนี้มาเล่าให้ฟังเพราะมันมีวิธีนี้เฉยๆนะแต่ไม่ได้บอกมันง่ายเพราะขนาดผมเองยังไม่คิดว่าผมจะทำได้เลยมันยากมากการลงทุนในอสังหาเนี่ยแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องทำแบบนี้ให้ได้ครับแค่แยกให้ออกก็พอระหว่างทรัพย์สินกับหนี้สินแล้วก็ขยันสร้างทรัพย์สินให้มากสร้างหนี้สินให้น้อยแค่นั้นก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วครับข้อที่สี่นะครับเรียนรู้ที่จะใช้เงินทำงานให้กับเราซึ่งการใช้เงินทำงานให้ก็เหมือนกับไอ้ข้อซื้อบ้านปล่อยเช่าเมื่อกี้ที่พูดนั่นแหละแต่มันก็ทำได้อีกหลายวิธีนะครับแล้วแต่ความพลิกแพลงความคิดสร้างสรรค์ของคนในการใช้เงินทำงานให้กับเราแกนหลักของแนวคิดนี้ก็คือปกติเราทำงานเพื่อเงินใช่ไหมครับเราทำงานแลกเงินได้เงินมาก็เอาไปใช้จ่ายซื้อของหาความสุขพอเงินหมดก็ทำงานหาเงินมาใหม่เติมเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้จะเป็นลูปปกติของคนทั่วไปครับคนส่วนมากคือจะเข้าใจแค่ว่าการจะได้เงินมาต้องทำงานและพอมีเงินแล้วก็เอาไปทำอะไรก็ได้เอาไปซื้อของจับจ่ายใช้สอยซื้อความสุขและพอเงินหมดก็ทำงานหาเงินใหม่ก็จะพลิกแพลงมองอะไรไม่ค่อยได้ว่ามันมีวิธีใช้เงินในทางอื่นอีกไหมนอกจากการซื้อของแต่พ่อรวยเขาบอกว่านอกจากการทำงานแลกเงินแล้วเนี่ยเราต้องพลิกมุมมองนิดนึงให้หาวิธีให้เงิน ทำงานให้กับเรา โดยที่เราไม่ต้องคอยทำงานแลกเงินตลอด หรือบางทีไม่ต้องทำงานเลยก็ได้ก็มีเงินเข้ากระเป๋ามาเรื่อยๆ ทำยังไงก็ได้ให้หาวิธีนั้นให้เจอ ซึ่งมันก็มีวิธีมากมายครับ ปกติเราทำงานได้เงินมาก็เอาเงินไปกินไปใช้ใช่ไหม แต่ถ้าเราเอาเงินส่วนหนึ่งไปลงทุนในกองทุน ลงทุนในหุ้น ลงทุนในตราสารหนี้ แล้วเงินมันเกิดเติบโต เรามีเงินมากขึ้น โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย นอกจากแค่เอาเงินไปวางเอาไว้ เอาเงินไปล็อกเอาไว้ อันเนี้ยก็เป็นการเรียกว่าให้เงินทำงานให้กับเราเหมือนกัน เพราะเราเอาเงินไปซื้อสินทรัพย์ไว้และราคามันสูงขึ้น เราก็รวยมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องลงมือทำอะไรเลย หรือเอาเงินไปซื้อหุ้นแล้วหุ้นจ่ายปันผลให้กับเรา เราก็ได้เงินเข้ากระเป๋าโดยที่ไม่ต้องทำอะไร เอาเงินไปซื้อตราสารหนี้แล้วได้คูปองมา ไอ้ดอกเบี้ยคูปองตรงเนี้ยก็เป็นเงินที่เข้ากระเป๋าเราโดยที่เราไม่ต้องทำอะไร หรืออย่างการซื้อบ้านปล่อยเช่าโดยที่มีค่าเช่าสูงกว่าค่าผ่อน เงินส่วนต่างของค่าเช่าเนี้ยก็เข้ากระเป๋าเราโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย อันนี้คือการให้เงินทำงานให้กับเราครับ เราใช้เงินเพื่อไปทำให้เรามีเงินมากขึ้น โดยที่ไม่ต้องทำงานไม่ต้องลงแรงเพิ่มเท่าไหร่ หรือจะพลิกแพลงไปในเรื่องการทำงานก็ได้นะ ผมเคยฟังเรื่องของโค้ชหนุ่มมันนี่โค้ชตอนที่สมัยเขายังเป็นนักบรรยายอยู่ตามโรงงาน เมื่อก่อนเนี่ยเขาต้องเดินสายบรรยายเองต้องไปตามโรงงานต่างๆเอง อันนี้คือการทำงานแลกเงิน แต่พอเริ่มมีคนรู้จักเริ่มมีเงินมากขึ้น เขาก็ไป train รุ่นน้องไปสอนรุ่นน้อง แล้วก็ส่งรุ่นน้องไปบรรยายตามที่ต่างๆแทนโดยที่เก็บส่วนแบ่งนิดหน่อย ทีนี้จากตอนแรกที่เขารับคนเดียวเนี่ยเขาอาจจะทำได้สักเดือนละห้างาน แต่พอมีรุ่นน้องมาช่วยเขาจะทำได้เดือนละยี่สิบงาน ดีไม่ดีตัวเองไม่ต้องไปบรรยายเลยคอยเก็บส่วนแบ่งจากรุ่นน้องที่ไปวิ่งเดินสายบรรยายให้ อันนี้ก็คือการใช้เงินทำงานให้กับเราเหมือนกัน ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่คนรวยเขาทำกันครับ และพ่อรวยก็บอกให้เราฝึกทำให้เป็น ช่วงแรกๆทำงานแลกเงินไปก่อนไม่เป็นไร แต่พอได้เงินมาเนี่ยแทนที่จะคิดแค่ว่าเอาเงินไปซื้อของซื้อความสุข หาวิธีใช้เงินให้เงินมาทำงานให้กับเราให้ได้ หาวิธีใช้เงินให้เงินมันทำเงินให้เรามากขึ้นให้ได้ เอาเงินไปลงทุนต่อยอดต่อให้เรามีเงินเข้ากระเป๋าเรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องทำงานไม่ต้องลงแรงเพิ่ม เมื่อเงินที่เข้ามาอัตโนมัติเหล่านั้นหรือว่าที่เรียกว่า passive income เนี่ยมันมากพอที่จะครอบคลุมค่าใช้จ่ายรายเดือนของเราแล้ว ก็เรียกได้ว่าเรามีอิสรภาพทางการเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ พอมีอิสรภาพทางการเงิน เราก็เลือกได้ว่าเราจะทำงานต่อหรือว่าไม่ทำ เราจะหยุดทำงานเพราะว่าพอกินพอใช้แล้วก็ได้ หรือจะทำงานต่อเพื่อเอาเงินไปลงทุนต่อให้เรารวยมากขึ้นก็ได้ หรือจะทำงานต่อแค่เพราะว่ามีความสุขก็ได้ เพราะผมก็เคยเห็นหลายคนที่รวยแล้วนะ แต่ก็ยังทำงานประจำต่อไปเพราะเป็นงานที่ชอบเป็นงานที่รัก ทำงานเอาความสุขเฉยๆก็มีตั้งเยอะแยะ เพราะฉะนั้นการเป็นพนักงานประจำมันไม่ได้ผิดครับ แต่ว่าพอเราได้เงินมาเนี่ยหัดเอาเงินไปลงทุนต่อยอด ไม่ใช่คิดแค่ว่าจะเอาเงินไปซื้ออะไรดีอย่างเดียว ข้อที่ห้านะครับกล้าเสี่ยง ข้อนี้เคยพูดไปแล้วในคลิป สิบห้า นิสัยคนสำเร็จเนาะ เพราะฉะนั้นผมจะไปไวๆนิดนึงแล้วกัน เอาง่ายๆเลยคือคนส่วนมากครับจะวิ่งหนีความเสี่ยงไม่กล้าเสี่ยง ขอแค่มีคำว่าเสี่ยงก็ไม่เอาละวิ่งหนีกลัวไม่สู้ แต่คนรวยคนสำเร็จเขาจะกล้าเสี่ยงมากกว่า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเสี่ยงไปสุดเสมอไป แต่เขาจะหัดชั่งน้ำหนักความเสี่ยงกับความสำเร็จครับ ยกตัวอย่างการทำ YouTube ของผมก็ได้ ความเสี่ยงในการทำ YouTube ของผมก็คือผมอาจจะโดนเกลียดโดนคนหมั่นไส้มาพูดหน้ากล้องอะไรก็ไม่รู้น่ารำคาญ แต่พอมาดูต้นทุนของผมก็มีอยู่แล้วกล้องก็มีคอมก็มี อย่างแรกที่ผมต้องลงทุนไปกับการทำ YouTube คือยอมเปิดหน้าให้คนรู้จักแล้วก็ยอมเหนื่อยมากขึ้น และลองมาเปรียบเทียบผลลัพธ์ถ้าเกิดสำเร็จขึ้นมาล่ะ ผมจะมีอาชีพที่รักทำสิ่งที่สนุกได้เงินจากการทำสิ่งที่ชอบ ได้อยู่บ้านทั้งวันโดยไม่ต้องเหนื่อยนั่งรถไปทำงานไกลๆ ซึ่งผมเกลียดการเดินทางมากๆ พอมาชั่งน้ำหนักดูแล้ว เฮ้ยผมรู้สึกว่าความเสี่ยงกับผลลัพธ์เนี่ยมันคุ้มค่ากันมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นลุยดีกว่าลองดีกว่า หรืออาจจะเป็นการลงทุนการเล่นหุ้นเล่นกองทุน ความเสี่ยงคือเราอาจจะเสียเงินไปก็ได้ แต่ถ้าเราไม่ทุ่มหมดตัวไม่ลงหมดตัวแล้วเราหัดหาความรู้ฝึกฝนหาประสบการณ์ แต่ถ้ามันสำเร็จขึ้นมาล่ะ เราอาจจะรวยไปเลยก็ได้อาจจะสำเร็จอาจจะชีวิตเปลี่ยนไปเลยก็ได้ หรืออย่างน้อยๆอาจจะไม่ได้รวยมากแต่เกษียณเร็วขึ้น สิบ ปีแค่นั้นก็สุดยอดมากๆแล้ว การทำธุรกิจมีความเสี่ยง ถ้าเจ๊งก็เงินหมดแต่ถ้าสำเร็จก็รวยไปเลย หรือจะเป็นเรื่องในที่ทำงานก็ได้ เราอาจจะรับงานที่โคตรยากโคตรท้าทายมา หรือไปเสนองานอะไรกับหัวหน้าที่แบบเฮ้ยมันน่าจะ work นะแต่ถ้ามันไม่ work ขึ้นมาเนี่ยเราเสียหน้าแย่เลยอันนี้คือความเสี่ยงของการกระทำนี้แต่พอมาชั่งน้ำหนักกับผลลัพธ์ล่ะรับงานยากมาแล้วทำได้หรือเสนองานไปแล้วมัน work เฮ้ยนี่มันสุดยอดมากนะนี่มันเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้เติบโตได้เฉิดฉายในสายตาผู้ใหญ่แล้วก็อาจจะได้เติบโตในที่การงานได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนเงินเดือนเนี่ยแหละครับคือการ take ความเสี่ยงซึ่งคนส่วนมากจะหนีเลยไม่กล้ากลัวกลัวคำว่าเสี่ยงแต่พ่อรวยบอกว่าพอได้ยินคำว่าเสี่ยงไม่ใช่ว่าวิ่งหนีไปเลยแต่ให้มา take ดูก่อนให้มาชั่งน้ำหนักดูก่อนว่าความเสี่ยงถ้าเกิดล้มเหลวกับผลลัพธ์ถ้าเกิดสำเร็จมันคุ้มกันไหมถ้าเกิดมันคุ้มก็ลุยไปเลยแล้วก็เต็มที่กับมันพยายามทำให้มันสำเร็จให้ได้อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆเช่นกันครับข้อที่หกครับใช้ความสามารถของคนที่เก่งกว่าเราอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการใช้เงินทำงานนะถ้าคุณจะทำอะไรสักอย่างเป็นของตัวเองขึ้นมาจะเปิดธุรกิจเปิดบริษัทแล้วคุณลุยทุกอย่างด้วยตัวเองเหมือนกับที่ผมทำอยู่คุณจะทำไปได้ถึงจุดหนึ่งแล้วคุณจะตันครับเพราะว่าเวลากับแรงของคุณมีจำกัดซึ่งวิธีจะสเกลธุรกิจให้มันใหญ่ขึ้นคุณภาพดีขึ้นแล้วก็รับงานได้มากขึ้นคือการสร้างทีมครับเอาคนเก่งๆเข้ามาช่วยคุณทำงานเพราะฉะนั้นพอเริ่มมีเงินแล้วเนี่ยลองมาแบ่งดูครับว่าหน้าที่ที่คุณทำในแต่ละวันเนี่ยมีอะไรบ้างแบ่งได้กี่ส่วนและดูว่าส่วนไหนที่คุณถนัดที่สุดเป็นส่วนที่คุณจะไม่ปล่อยไปแน่ๆและส่วนไหนที่คุณไม่ค่อยถนัดและก็เสียเวลาเยอะมากๆในการทำมันพอเริ่มมีเงินแล้วครับในส่วนที่คุณไม่ถนัดและก็ไม่สนุกเนี่ยไปจ้างคนเก่งๆมาช่วยทำทีนี้คุณก็จะมีเวลามากขึ้นและก็ลดภาระในส่วนที่คุณไม่ชอบไปได้แถมงานก็จะออกมาคุณภาพดีขึ้นด้วยเพราะคุณจ้างคนที่เก่งในด้านนั้นมาช่วยคุณทำงานเขาทำได้ดีกว่าคุณส่วนคุณก็จะมีเวลาไปทำงานที่คุณถนัดได้มากขึ้นและงานมันก็จะออกมาดีขึ้นเช่นกันยกตัวอย่าง YouTube ช่องนี้ก็ได้ครับเมื่อก่อนผมต้องทำทั้งคอนเทนต์ทำตัดต่อเขียนสคริปต์ทำรูปทำวิดีโอทำทุกอย่างนอกจากคลิป YouTube แล้วยังต้องหาเวลามาทำคอนเทนต์เขียนบทความลง Facebook ทุกวันอีกมันเยอะครับมันใช้เวลาเยอะมากแล้วก็หัวหมุนไปหมดเลยผมต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยแต่ในสเกลงานทั้งหมดเนี่ยมีสองส่วนที่กินเวลาผมมากที่สุดก็คือการเขียนสคริปต์กับตัดต่อซึ่งเขียนสคริปต์เนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมากและผมก็ชอบมากๆอยู่แล้วเพราะผมเป็นนักเขียนมาก่อนผมเลยคิดว่าตรงเนี้ยการเขียนสคริปต์เนี่ยผมไม่น่าจะปล่อยให้คนอื่นทำแต่มีการตัดต่อวิดีโอเนี่ยนะครับที่ผมไม่ค่อยเก่งแล้วก็ไม่ค่อยสนุกใช้เวลาเยอะมากๆช่วงแรกๆผมยังไม่มีรายได้ผมก็ต้องตัดต่อเองไปก่อนแต่พอผมเริ่มมีรายได้ผมก็เริ่มจ้างคนมาช่วยตัดต่อนะซึ่งตอนนี้ก็คือคุณกิฟต์ใช่ไหมคุณกิฟต์เนี่ยเขาเข้ามาช่วยผมตัดต่อซึ่งตัดต่อได้เก่งกว่าดีกว่าแล้วก็เร็วกว่าผมเยอะผมก็สามารถละตรงนี้ไปได้อย่างสบายใจแล้วก็มีเวลาไปทำสิ่งที่ผมถนัดกว่าก็คือการเขียนสคริปต์ก็เลยทำให้สคริปต์ของวิดีโอหลังจากนี้มันดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ละเอียดเนื้อหาแน่นขึ้นมากๆถ้าเทียบกับวิดีโอเมื่อก่อนพอคอนเทนต์ดีขึ้นทั้งตัวเนื้อหาการเรียบเรียงและก็การตัดต่อก็มีความเป็นไปได้ว่าช่องนี้มันจะเติบโตขึ้นธุรกิจมันจะเติบโตขึ้นเพราะคุณภาพมันดีขึ้นถ้าผมทำคนเดียวช่องนี้ก็อาจจะโตไปได้ถึงจุดหนึ่งแต่ถ้าอยากเติบโตได้ไกลกว่าเดิมก็ต้องสร้างทีมจ้างคนเก่งๆเข้ามาช่วยเหลือคุณในทางที่คุณไม่ถนัดข้อที่เจ็ดนะครับหาโอกาสในวิกฤตซึ่งข้อนี้มันเอาไปปรับใช้ได้กับหลายเรื่องมากนะครับทั้งการทำงานธุรกิจการลงทุนแต่ถ้าจากที่ผมเข้าใจนะครับคนที่เขียนหนังสือเล่มนี้เขาคลั่งสินทรัพย์มากๆใช่ไหมเขาชอบสะสมสินทรัพย์เพราะฉะนั้นหัวข้อนี้ในหนังสือเนี่ยผมเลยเข้าใจว่าน่าจะหมายถึงการหาโอกาสในการซื้อสินทรัพย์หาโอกาสในการสะสมสินทรัพย์ต่างๆในช่วงวิกฤตเพราะในช่วงที่ตลาดผันผวนนะครับหรือช่วงวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยราคาสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยมันจะตกลงเยอะมากๆเพราะว่าคนเขาจะเทขายหุ้นเทขายกองทุนเทขายอะไรที่มีความเสี่ยงสูงแล้วหันไปซื้ออะไรที่ความเสี่ยงต่ำและก็มั่นคงกว่าแทนอย่างเช่นเงินฝากธนาคารทองคำตราสารหนี้อะไรแบบนี้แต่ถ้าเกิดสินทรัพย์นั้นๆหุ้นตัวนั้นๆพื้นฐานมันยังดีอยู่ธุรกิจมันยังแข็งแกร่งอยู่เหมือนเพียงแต่ว่าที่ราคามันร่วงลงเนี่ยเพราะว่าคนหวาดกลัวคนเขาแพนิคแต่ไม่ได้หมายความว่าพื้นฐานธุรกิจมันเปลี่ยนไป แบบนี้มันก็มีความเป็นไปได้ว่าพอผ่านพ้นช่วงวิกฤตไปแล้วเนี่ยราคาหุ้นตัวนั้นหรือราคาสินทรัพย์สินทรัพย์อันนั้นเนี่ยมันมีโอกาสจะเพิ่มขึ้นมาในอยู่ที่จุดเดิมหรือไม่ก็สูงกว่าเดิมคนที่ซื้อตอนที่ราคามันลงหรือว่าซื้อในช่วงวิกฤตแล้วซื้อถูกตัวเนี่ยซื้อตัวที่พื้นฐานมันดีจริงๆเนี่ยก็เลยจะทำกำไรได้เยอะมากมายมหาศาลเลยครับจากโอกาสเหล่านี้เหมือนกับที่คุณปู่วอร์เรนบัฟเฟตต์นะครับเคยพูดไว้ว่าจงกล้าในตอนที่คนอื่นกลัวและกลัวในตอนที่คนอื่นกล้าในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจนะครับถ้าเราศึกษาดีๆลงทุนให้ถูกที่เนี่ยแล้วก็อดใจรอชีวิตเราอาจจะเปลี่ยนไปได้เลยเพราะว่าวิกฤตเศรษฐกิจในโลกนี้มันเคยเกิดขึ้นมาหลายรอบแล้วนะครับแล้วทุกวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยมีเศรษฐีหน้าใหม่เกิดขึ้นเสมอเพราะอะไรแบบนี้เลยครับการหาโอกาสในวิกฤตถ้าใครอยากฟังเรื่องนี้แบบเต็มๆนะครับก็ให้ไปดูคลิปที่ชื่อว่าวิธีรวยในวิกฤตเศรษฐกิจที่กำลังจะมาได้ครับผมเคยลงไปแล้วนะครับในคลิปนั้นผมพูดละเอียดกว่านี้เยอะเลยไปดูกันได้ข้อที่แปดนะครับมีมุมมองเป็นบวกต่อเงินข้อนี้สั้นๆเลยครับถ้าเรามีมุมมองที่ไม่ดีต่อเงินเนี่ยมองว่าเงินเป็นสิ่งไม่ดีเป็นสิ่งชั่วร้ายเกลียดคนรวยแล้วก็บอกว่าตัวเองเชื่อว่าตัวเองไม่มีทางรวยได้มองว่าการบริหารจัดการเงินการลงทุนการวางแผนการเงินเป็นเรื่องของคนรวยเท่านั้นคนทั่วไปเขาไม่ทำกันถ้าเราคิดแบบนี้เชื่อแบบนี้คิดว่าเราพอแค่นี้แหละเราไปได้แค่นี้แหละเราก็จะไปได้แค่นั้นจริงๆครับเพราะว่าความเชื่อมันจะส่งผลต่อการกระทำเราด้วยทำให้เราไม่ทะเยอทะยานไม่พยายามแล้วก็ไม่ลงมือทำในสิ่งที่คนรวยเขาทำกันจำในคลิปสิบห้านิสัยคนสำเร็จที่ผมเคยพูดได้ไหมครับเราไม่ต้องรอรวยค่อยทำอะไรเหมือนคนรวยก็ได้เราคิดแบบเขาทำแบบเขาเคลื่อนไหวแบบเขาตั้งแต่ตอนที่เรายังไม่รวยเลยเพราะต่อให้เรายังไม่รวยแต่ถ้าเรามาถูกทางแล้วเราจะมีโอกาสไปถึงจุดนั้นได้ไวกว่าคนอื่นมากๆเพราะฉะนั้นเราต้องปรับมุมมองเกี่ยวกับการเงินให้มันเป็นเรื่องบวกครับมองว่าการวางแผนการเงินเป็นเรื่องสนุกมองว่าการออมเงินเป็นความท้าทายการประหยัดเป็นความท้าทายคุณต้องเชื่อว่าเราจะรวยได้เชื่อว่าเราสามารถมีอิสรภาพทางการเงินได้เราต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเรากับการเงินครับเราต้องอย่าวิ่งหนีมันอย่าผลักไสให้มันเป็นเรื่องไกลตัวแต่เราต้องสนิทกับมันให้เหมือนเป็นเพื่อนรักกันเลยพอมีความเชื่อความคิดแบบนี้มันจะส่งผลถึงการกระทำของเราและทำให้เรามีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสรวยมากขึ้นซึ่งหัวข้อนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ mindset นิดหน่อยเนาะไม่ได้เป็นเรื่องการกระทำเหมือนข้ออื่นก็เลยยกตัวอย่างได้ยากนิดนึงแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าจดจำและก็คุ้มที่จะทำครับข้อที่เก้านะครับจ่ายเงินให้ตัวเองก่อนในหนังสือเขาจะใช้คำว่า pay yourself first ซึ่งผมพูดเรื่องนี้บ่อยมากๆในแทบจะทุกคลิปที่เกี่ยวกับการเงินก็คือออมก่อนใช้อย่าใช้ก่อนออมจำคำนี้ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นหลักการของข้อนี้ก็คือการออมเงินนะครับการออมเงินให้เป็นนิสัยการลงทุนทุกเดือนให้เป็นนิสัยซึ่งมันก็มาจากการที่ปกติเราได้เงินมาแต่ละเดือนเนี่ยเรามักจะหมดไปกับการจ่ายหนี้จ่ายเงินให้คนนู้นคนนี้คนนั้นไปหมดจนเหลือเงินก้อนนึงเนี่ยเอาไว้ใช้ซึ่งเงินก้อนนี้บางเดือนก็ใช้หมดไม่มีเก็บบางเดือนก็ใช้เหลือนิดๆหน่อยๆพอทำแบบนี้เราก็มีเงินเก็บไม่สม่ำเสมอบางทีก็ไม่มีเงินเก็บเลยแต่พอลองมาคิดดูดีๆทุกๆเดือนเราจ่ายเงินให้เจ้าหนี้จ่ายเงินให้คนอื่นไม่เคยจะขาดให้เงินเขาไปตลอดให้เงินเขาเก่งจังเลยเนี่ยพอเรื่องให้เงินตัวเองเก็บเงินตัวเองเพื่ออนาคตตัวเองทำไมไม่เคยจะทำได้ขาดขาดหายหายอยู่นั่นแหละบางเดือนก็มีเก็บบางเดือนก็ไม่มีเก็บที่ให้เงินคนอื่นเนี่ยให้แม่นจริงๆให้ตรงทุกเดือนแบบนี้มันก็เหมือนกับการที่เราให้ความสำคัญคนอื่นมากกว่าตัวเองใช่ไหมซึ่งมันฟังดูไม่ค่อยดีเลยครับเพราะฉะนั้นลองทำเหมือนตัวเองเป็นเจ้าหนี้ตัวเองก็ได้พอได้เงินเดือนมาจ่ายให้ตัวเองก่อนซึ่งความหมายของมันก็คือการหักออมไปตั้งแต่ต้นเดือนเลยครับนับว่าเป็นการจ่ายหนี้ให้อนาคตตัวเองจ่ายหนี้ให้ความมั่งคั่งของตัวเองในอนาคตจะเอาไปลงทุนเอาไปออมเอาไปทำอะไรก็ได้แค่ขอให้สร้างนิสัยนี้ขึ้นมาให้ได้คือนิสัยของการจ่ายให้ตัวเองก่อนแล้วเงินที่เหลือก็เอาไปจ่ายหนี้และเงินที่เหลืออีกก็เอาไว้ใช้ พอเป็นแบบนี้คุณจะมีเงินเก็บทุกเดือนแน่นอนถึงแม้ว่าจะฟุ่มเฟือยแค่ไหนก็ตามถึงแม้ว่าจะมีหนี้แค่ไหนก็ตามโดยเฉพาะถ้าเกิดคุณหักออมทุกเดือนแล้วและยังเอาเงินที่ออมเนี่ยไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆอีกสินทรัพย์เหล่านี้ก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับเป็นการใช้เงินทำงานให้กับเราพอทำแบบนี้คุณก็จะสามารถเข้าใกล้อิสรภาพทางการเงินได้เร็วขึ้นกว่าเดิมอีกครับก็เหมือนที่ผมพูดบ่อยๆออมก่อนใช้อย่าใช้ก่อนออมทำให้เป็นนิสัยทำทุกเดือนก็ประมาณนี้นะครับสรุปประเด็นสำคัญสรุปแนวคิดที่เห็นบ่อยๆจากหนังสือพ่อรวยสอนลูกถ้าใครอยากอ่านด้วยตัวเองเต็มๆนะครับก็ไปหาอ่านกันได้เล่มนี้ดังมากๆยังหาซื้อได้อยู่แต่ถ้าใครไม่ถนัดอ่านหรือรู้สึกว่าไม่ค่อยมีเวลาอ่านหนังสือผมแนะนำให้ไปฟังหนังสือเสียงบนแอป Storytel ได้เหมือนกันครับซึ่งก็เป็น partner กับช่องเราด้วยหนังสือเสียงเอาง่ายๆคือการที่มีคนมาอ่านหนังสือให้เราฟังเนี่ยแหละครับบางทีผมก็ไม่มีเวลามานั่งอ่านหนังสือตรงๆหรือบางทีก็ไม่อยากเสียเวลาว่างไปโดยเปล่าประโยชน์อย่างเช่นตอนออกกำลังกายตอนอาบน้ำตอนขับรถผมก็เปิดหนังสือเสียงบนแอป Storytel ฟังไปด้วยซึ่งหนังสือพ่อรวยสอนลูกก็มีให้ฟังในแอปเหมือนกันครับแล้วก็มีเล่มอื่นอีกเป็นร้อยเล่มเลยถ้าใครสนใจนะครับผมไปขอส่วนลดมาให้ละจากปกตินะครับค่าสมัครรายเดือนเดือนละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทถ้าสมัครผ่านช่องผมทาง Storytel เขาแถมฟรีให้อีกหนึ่งเดือนเต็มๆครับผมทำให้หารแล้วตกลงมาเหลือแค่เดือนละ เจ็ดสิบสี่จุดห้า บาทเท่านั้นเองซึ่งปกติซื้อหนังสือเล่มนึงก็เกือบสองร้อยแล้วนะสมัครราคานี้ฟังจบเล่มเดียวก็ถือว่าคุ้มมากละถ้าใครสนใจก็กดสมัครที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปแนวนี้ผมฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับแต่ถ้าใครยังไม่สะใจอยากดูคลิปอื่นต่อผมแนะนำให้ดูคลิปสิบห้านิสัยคนสำเร็จที่ผมกำลังฝึกทำตามอยู่คลิปนั้นก็ยาวๆเนื้อหาแน่นๆเลยเหมือนกันครับสามารถกดดูที่คลิปที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนบ๊ายบาย